อิ่มอร่อยกับตราแม่ครัววันนี้ต้อนรับเทศกาลกินเจกับเมนูอาหารเกาหลีแบบไม่จำเจกับต๊อกบกกีขั้นตอนจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ ขั้นตอนแรกครับเดี๋ยวเรามาทำกะหล่ำปีก่อนเลยครับหั่นกะหล่ำปีครับ หั่นเห็ดครับวันนี้ผมเลือกใช้เป็นเห็ดชิเมจิครับ หั่นเอาก้านเขาออกครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มผัดกันครับเริ่มจากใส่น้ำมันพืชลงไปครับ ตามด้วยเนื้อสัตว์เจครับหรือว่า plant-based ครับ ใส่แครอทลงไปครับ ตามด้วยกระหล่ำปีครับ ใส่น้ำพริกเผาเจลงไปครับ พริกป่นครับหรือว่าจะใช้เป็นพริกป่นเกาหลีก็ได้ครับ น้ำเปล่าอีกเล็กน้อยครับ ปรุงรสความอร่อยด้วยซีอิ๊วขาวสูตร1ตราแม่ครัวฉลากทองครับใส่ลงไปเลยครับหอมๆครับ เพิ่มความเปรี้ยวกลมกล่อมด้วยน้ำส้มสายชูกลั่น 5% ตราฉลากทองครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ ใส่แป้งต๊อกบกกีลงไปครับ น้ำเปล่าอีกเล็กน้อยครับเดี๋ยวเราต้มให้แป้งต๊อกบกกีนิ่มครับ น้ำตาลทรายครับ สุดท้ายครับใส่น้ำมันงาหอมๆครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเรามาจัดจานกันครับ งาขาวคั่วครับ ตกแต่งด้วย watercress ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับต๊อกบกกีเจอร่อยแบบไม่จำเจครับ
สนับสนุนโดย
พิสูจน์แล้วทั่วไทยต่างนิยมใช้ซอสหอยนางรมตรา
จำได้แล้วตราแม่ครัว
ความเป็นหนึ่งด้านรสชาติต้องยกให้ตราแม่ครัว